สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูง่ายๆ และดีต่อสุขภาพ ที่จะทำในเวลาไม่ถึง ห้า นาที นั่นคือมันหวานบดนมอัลมอนด์สูตรสุขภาพสุดคลีนไปพร้อมกันค่ะ เริ่มต้นเลยค่ะ เอามันหวานมาหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วนำไปนึ่งจนสุก นึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนมันนิ่มนะคะ เมื่อมันหวานนิ่มแล้วก็เอามาบดให้ละเอียด บดจนเนียนๆเลยนะคะ เติมนมอัลมอนด์ หนึ่งถึงสี่ ถ้วย หรือ หนึ่งกล่องตามต้องการเพื่อเพิ่มความครีมมี่และหอมกรุ่นค่ะ แค่เทลงไปแล้วคนให้เข้ากันนะคะ เพิ่มความอร่อยด้วยการโรยงาขาวเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความกรอบและคุณค่าทางอาหารนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูมันหวานมื้อเช้าและของว่างสุด